เตอร์เครื่องเบนซินค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่งออกมาแบบจัดเต็มมากๆ เป็น ดี เอ็น เอ ศิลปะแห่งฟอร์ดเลยนะคะ ถือว่าเปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่ค่ะ เป็นล้อแม็กก้านไวขอบ ยี่สิบ ค่ะ เปลี่ยนเบรก Brembo ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นงาน custom ค่ะ คุณลูกกับการเปลี่ยนท่อ เอช เค เอส แบบนี้ให้นะคะทำให้เสียงกระหึ่มเร้าใจมากๆค่ะ ตอนนี้หนิงก็อยู่กับรถ Raptor เครื่องเบนซินค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่งออกมาแบบจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เปลี่ยนเบรกจัดเต็มให้เรียบร้อยเลย ไปดูกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เดิมโรงงานค่ะ เรียกได้ว่าเป็น ดี เอ็น เอ ศิลปะแห่งฟอร์ดเลยนะคะ ถือว่าเป็นชุดแต่งต้นแบบนะคะ ของรถทุกรุ่นทุกโมเดลเลยค่ะ รวมถึงชายด้านล่างนะคะ มาคู่ตัวโรงงานสวยพรีเมียมลงตัวอยู่แล้วค่ะ ซุ้มล้อมีเข้าเซ็ตเลยนะคะ และคันนี้ค่ะ เราเปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่ค่ะ เป็นล้อแม็กก้านไวขอบ ยี่สิบ ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ โดยเลือกเป็นเฉดสีดำแบบนี้ค่ะ พร้อมกับรัดด้วยยางโตโยไทย Open Country เป็นยาง อาร์ ที วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เรายังเปลี่ยนเบรก Brembo ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นงาน custom ค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นสีเขียวมะนาวฟ้าเหลืองแดงแล้วแต่เราเลยนะคะ พร้อมกับเลือกสีฮับได้ แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ หน้าจานดิสเบรกนะคะ ขนาด สี่ร้อยสิบ มิล เป็นหน้าจานแบบเซาะร่องระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ ปีกนกแบบอลูมิเนียมอลลอยนะคะ น้ำหนักเบาค่ะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมากๆ นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นโช้คฟอกจากโรงงานสามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนค่ะ ได้ถึง ห้าร้อย ครั้งนะคะ ใน หนึ่ง วินาทีเลยค่ะ สุดยอดไปเลยนะคะ กับรถสมรรถนะสูงคันนี้ค่ะ ด้านข้างเน้นเรียบๆ clean ๆนะคะ ตามสไตล์รถ Raptor อยู่แล้วนะคะ แล้วก็บันไดข้างเขาจะมีมาคู่ตัวโรงงานแบบนี้เลยนะคะ เนื้อทรายแบบนี้ค่ะ ป้องกันลื่นได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ด้านท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พร้อมกับมีตัวนูน Raptor ด้านท้ายให้เรียบร้อยแล้ว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ พร้อมกับมีกล้องมองหลังกันชนท้ายคู่ตัวโรงงาน เราจัดเต็มเลยนะคะ กับการเปลี่ยนท่อ เอช เค เอส แบบนี้ให้นะคะทำให้เสียงกระหึ่มเร้าใจมากๆค่ะ สวยงามไปเลยนะคะ กับรถคันนี้นะคะ แล้วก็ดูดุดันมากด้วยค่ะ เมื่อมองเข้ามาภายในนะคะ จะเห็นเป็นเบาะหนังสีดำตัดเฉดด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ ให้ความรู้สึกสปอร์ตสุดๆเลย ภายในเหมือนห้องโดยสารนักบินเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบ ทิศทางค่ะ หน้าจอกลางค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้วเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto Wireless Charger มีครบพร้อมเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ e-shifter สิบ สปีด ให้พละกำลังสูงถึง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าอัตราเร่งดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมองโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่า Raptor คันนี้แต่ออกมาได้หล่อลงตัวจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบรถสมรรถนะสูงนะคะ ต้องดูคันนี้เลยนะคะ สูงที่สุดในตลาดเมืองไทยแล้วนะคะสำหรับสายรถกระบะนั่นเองค่ะล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เป็นเบรกให้เรียบร้อยเลยนะคะ จัดเต็มทุกสัดส่วนทุกมิตินะคะ ด้วยความที่body รถของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่แล้วนะคะ ซึ่งรถ Raptor มีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวแบบคันนี้เลย สีดำสีเทานะคะ แล้วก็สีส้มค่ะ ใครที่ชอบแบบไหนนะคะ สามารถกริ้งกลางหานุงหนิงได้เลยนะคะ นุงหนิงผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย สี่ ปีซ้อนยินดีที่จะให้บริการค่ะ กิ้งกลางค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด เซฟเบอร์ไลน์ขึ้นค่ะ